สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะมดมีผลิตภัณฑ์ใหม่ของ NARS นะคะ มาเล่นเพียบเลยนะคะ จะเป็นการแต่งตานะคะ เน้นตาปังๆเลยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกัน เริ่มต้นด้วยผลิตภัณฑ์ออกใหม่ของเขานะคะ เป็น Velvet Shadow Stick นะคะ หลากหลายสีมากๆเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมดลองสุ่มหยิบขึ้นมานะคะ ปึ้ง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 อ่า ตัวนี้นะคะ Goddess นะคะ ลงเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็แต่งให้ดูแบบอย่างนี้เลยเนาะ คือมันเป็นการแต่งตาที่แบบว่าง่ายๆเลยอะเนี่ย ปาดลงไปนะคะ ให้สีที่ชัดนะคะ แล้วก็ ติดทน สุ่มหยิบอีก สุ่มแต่แอบมองนะ เอาสีนี้ละกันนะคะ โทนมีเขียวๆนิดนึง อันนี้สีสุโขทัยนะคะ สีสุโขทัยเป็นสีที่เขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากสุโขทัยบ้านเราเนี่ยค่ะ ฟองโซนาเขาบอกว่าเขามาสุโขทัยแล้วเขารู้สึกว่ามันต้องเป็นสีนี้ค่ะ มันจะเป็นออกเขียว ลองลองดูเนาะ เอาไปตรงช่วงขอบตาบนนิดนึงเนาะ เนี่ย คือมันสามารถแบบเป็น liner ได้ด้วยนะเนี่ย แล้วก็ จริงๆเอามือกรุบกริบนี้ก็ได้ด้วยนะเนี่ย หรือแบบว่าลงตรงช่วงหางนี้ค่ะ แล้วก็ ปุ๊บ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 มันก็ทำเป็นเบลอๆแบบนี้แล้วกัน Hollywood Land นะคะ Hollywood Land เอามาทำอะไรดีสีออกทองๆ เอามาลงหัวตาแล้วกัน ลงเพิ่ม กรุบกริบ เกรแนนนะคะ ก็เป็นสีออกโทนน้ำเงินนะคะ มดขอเอามาลงตรงช่วงหางตาล่าง กรีซสวยเหอะ เป็นว่าขอแปรงนิดนึงนะคะ เอามาเกลี่ย สวยงามมากอะ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น core liner นะคะ อ่ามดจะใช้เขียนเป็น inner liner ข้างบนแบบนี้ เพิ่มความเข้มให้กับ ขอบตาเรา นะ จากนั้นมาถึงตัวกรีดแล้วนะคะ นี่เลย NARS Audacious Mascara นะคะ เป็นสี Black Moon นะคะ นี่ด้านหัวจะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวอ้วนขนาดกำลังแบบดีเลยนะคะ เปิดออกมารื้ม จะเห็นไหมคะว่าตรงปลายแปรงเนี่ยเขาเป็นห่วงเหมือนห่วงตะขอนะคะ มากกว่า สองร้อย เส้นเลยนะ คือเขาจะทำหน้าที่เหมือนแบบไปเกี่ยวขนตาเราอะค่ะ แล้วก็ค่อยๆหวีขึ้นเกี่ยวขึ้นนะคะ จะทำให้มันสามารถทำงานได้แบบเส้นต่อเส้นนะแล้วก็จะทำให้ขนตาเราเนี่ยมันทั้งหนานะคะ ทั้งงอนทั้งยาวนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีเทคโนโลยีที่เพิ่มความชุ่มชื้นบำรุงขนตาเข้าไปด้วยนะคะ ก็แบบเหมือนกับว่าเป็นตัวที่ว้าวที่สุดของเขาตอนนี้เลยนะ เทคโนโลยีพิเศษนะคะ ที่เป็นเหมือนห่วงตะขอเนี่ยประมาณ สองร้อย กว่าเส้นเนี่ยค่ะ มันจะช่วย จับขนตาเนี่ย ให้มันค่อยๆยาวแล้วหนาขึ้นแบบเส้นต่อเส้นแบบนี้เลยนะคะ ด้วยเนื้อ fluid ของเขาเนี่ยมันจะทำให้ขนตาเนี่ยชุ่มชื้นด้วย แต่ว่าไม่ติดเป็นก้อนเนี่ยเห็นไหมปัดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ยังไม่เป็นก้อนนะคะ มันจะค่อยๆ ไปของมันเรื่อยๆอย่างเงี้ย ดังนั้นเราก็ ปัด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 อย่างนี้ก่อนอ่าให้เนื้อให้เนื้อของ Mascara นะคะ ที่เป็นเนื้อ fluid เนี่ยมันติดเข้าไปที่ขนตาก่อนนะคะ แล้วค่อยหวีแปรงลงมาแบบนี้ได้เลยนะคะ แนะนำว่าให้ทำซ้ำที่ขนตาบนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆช้อนนะคะ จากโคนขนตานะคะ ขึ้นไปที่ปลายขนตา นี่เห็นไหมหนาขึ้นอีกแล้วนะคะ แล้วก็ยาวขึ้นได้ด้วย ว้าว คืออยากให้ดูว่าข้างนี้แบบ แผ่สวยมากอะคือ คือปัดได้สวยกว่าข้างเมื่อกี้ <laughs> จริงๆ คือมันก็เติมไปเรื่อยๆจริงๆนะเนี่ย คือเราก็อยากรู้ไง ว่าเขาบอกว่ามันเติมได้เรื่อยๆโดยไม่เป็นก้อน มันไม่เป็นก้อนไหม มันก็ไม่เป็นก้อนนะ เพราะว่าหัวแปรงมันใหญ่นะคะ ในการที่ปัดขนตาล่างอะแต่ว่าอันนี้มันก็ ใช้เทคนิคของตัวเองนะคะ ค่อยๆปัดมามันก็ได้ออกมาแบบนี้นะคะ ข้างนี้นะคะ หลังจากแห้งไปนานแล้วนะคะ เราลองมาดูว่าถ้าเราปัดเพิ่ม เนี่ยเกี่ยวลงมาแบบเนี้ย มันก็ได้นะ แล้วเราปัดข้างบนสิ จะพังไหม ไม่พังนะ เหมือนติดขนตาปลอมนะ อ่า เรามาปัดแก้มกันต่อเลยนะคะ ตัว Duo Intensity Brush นะคะ ตัวนี้สี Frenzy นะคะ ปัดนี่ อัดเฉียงเข้าไปนะคะ ก็แตะสีทองนะคะ ลงตรงช่วงสันจมูก ลงทับปากไปเลย ทาปากด้วยเอ่อ Satin Lip Pencil นะคะ ทาค่ะอร่อยเลยนะ Jubilation นะคะ เอาแต่สีทองนะ กดลงในตรงช่องกลางปาก อืม ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กับลุคที่มด create ให้กับ NARS นะคะ ที่พระเอกในวันนี้นะคะ NARS Audacious Mascara นะคะ ที่ทำให้ตานี่แบบว่า โห ปังมากนะคะ เหมือนติดขนตาปลอมเลยค่ะ ก็ยังไงเพื่อนๆนะคะ ต้องไปลองกันเองค่ะ ที่เคาน์เตอร์ตอนนี้นะคะ วางขายเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่หนึ่งกันยายนนะคะ ไปลองดูค่ะว่า ขนตาแต่ละคนเนี้ยจะปังได้แบบหมดหรือเปล่านะคะ ยังไงวันนี้ ไปก่อนนะคะ หวังว่าจะชอบลุคนี้นะคะ ที่แต่งให้ดูกันค่ะ ขอบคุณ NARS ที่ส่งผลิตภัณฑ์เด็ดๆมาให้เล่นตลอดเลยนะคะ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ